สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ BEC มาแนะนำสินค้าค่ะ โคมไฟดาวไลท์ฝังฝ้า รุ่น WINNER TRI-COLOR ขนาด 12 วัตต์ รุ่นนี้มีการวางเม็ดชิป LED ให้มีลักษณะการกระจายแสงมาจากส่วนกลางของโคมทำให้ได้ปริมาณแสงมากกว่าดาวไลท์ทั่วไปถึง 20%เลยค่ะ แถมยังประหยัดไฟกว่าเดิมถึง 20%เลยนะคะ มาพร้อม LED Driver สามารถต่อเข้ากับไฟบ้านได้เลย สะดวกมาก เปลี่ยนได้ 3 แสงเพียงเปิดปิดสวิตช์ไฟ แสง Daylight 6500K แสง Cool White 4000K แสง Warm White 3000K ค่ะ หากสนใจสั่งซื้อสามารถหาซื้อได้จากร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วประเทศเลยนะคะ